Ahyeon ร้อง Golden ไม่ได้จริงไหม คลิปนี้เรามาคุยกันครับ เอาจริงๆต้องบอกก่อนครับว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้มากครับ เพราะว่าผมอยู่ในโลกฝั่งที่คนร้องเพลงแล้วก็ครูสอนร้องเพลงต่างๆเนี่ยออกมาชม stage นี้กันเยอะมากครับ ซึ่งผมเนี่ยเห็นด้วยมากๆว่าน้องๆทำได้ดีครับ แต่พอผมลงคอนเทนต์เกี่ยวกับสถิติของ stage นี้ไปเนี่ยก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ครับว่าแบบมีคนวิจารณ์การร้องของน้อง Ahyeon นู่นนี่นั่นสำหรับผมต้องบอกเลยครับว่าน้อง Ahyeon ทำได้ดีนะครับแล้วก็วิธีการที่น้องเลือกร้องเนี่ยมันสู้กับเพลงนรกอย่าง Golden ได้ดีมากๆครับแต่ประเด็นที่หลายคนพูดถึงเนี่ยคือเสียงของน้องฟังแล้วแสบหูใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปที่การออกแบบเพลง Golden ก่อนเลยครับที่เพลงนี้เนี่ยเลือกทำออกมาโดยวิธีการร้องในโทนเสียงเมโซกับอัลโต้ครับซึ่งพอน้อง Ahyeon ที่มีโทนเสียงสูงมาร้องเนี่ยทำให้โทนเสียงของเธอมันจะขึ้นไปสูงกว่าเพลงที่ออกแบบมาครับแล้วถ้าถามว่ามีวิธีไหนที่จะไปแตะ pitch ที่ทำให้เสียงมันออกมาดีได้มากกว่านี้ไหมก็ต้องบอกว่ายากมากๆครับเพราะว่า Golden เนี่ยเป็นเพลงที่ดีไซน์ออกมาให้มีจุดเด่นตรงเรื่องนี้มากๆซึ่งผมมองว่าทีมงานหลังบ้านเนี่ยน่าจะมองแบบนี้เหมือนกันทุกคนคิดยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ